ชาติที่ตกทุกข์ได้ยากโดยไม่ทรงเลือกเชื้อชาติและศาสนานะคะ
ณท้องสนามหลวงค่ะ บัดนี้ประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกาประธานวุฒิสภา
และในขณะนี้ค่ะคุณผู้ชมนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ประธานองค์กรอิสระและคู่สมรสคณะรัฐมนตรีคู่สมรสเข้าประจำยังพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ
ในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี
และท่านประธานในพิธีค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรี
ประธานในพิธีเดินทางมายังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
และคู่สมรสเดินทางมายังพิธีขอนำทุกท่าน
อีกสักครู่ค่ะ จะเข้าประจำจุดยืนบนเวทีหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและจะได้ถวายความเคารพหน้าพระฉายาลักษณ์
เข้าสู่พิธีการจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล โดยพร้อมเพรียงกันตามลำดับค่ะ
ถวายความเคารพ พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตรงหน้า
ลำดับนี้ค่ะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกา วางพานพุ่มทองและพานพุ่มเงินค่ะ รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีได้ถวายธูปเทียนแพเปิดกรวยกระทงดอกไม้นะคะ
ผู้ร่วมพิธี มือลง
และได้จุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลค่ะ ซึ่ง การประกอบพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ร่วมกันทำ พร้อมๆกันทั่วประเทศนะคะในส่วนของภูมิภาค
ขอเดชะ
แห่งภาพที่ได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในสุภวาระ แห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบแปด ข้าพระพุทธเจ้า นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ในนามคณะรัฐมนตรี ข้าราชการและพระสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทั้งที่มาชุมนุมพร้อมกันอยู่ณมณฑลพิธีแห่งนี้ และที่อยู่ในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มาพร้อมกัน เพื่อร่วมถวายพระพรชัยมงคล แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างประจักษ์แจ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ตลอดระยะเวลาอันยาวนานหลายทศวรรษ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่ปวงประชา และสร้างความมั่นคงแก่ประเทศ โครงการตามพระราชดำริหลากหลายโครงการ ล้วนประสบผลสำเร็จยังผลให้เกิดการต่อยอดและขยายผลการดำเนินงาน สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งโครงการส่งเสริมศิลปาชีพเพื่อทำรงรักษาไว้ซึ่งงานหัตถศิลป์แห่งแผ่นดิน โครงการป่ารักน้ำ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ เพื่อสร้างความตระหนักแก่ปวงประชา ในการร่วมพิทักษ์รักษาสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ ให้คงความอุดมสมบูรณ์คู่แผ่นดินไทย น้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตา และพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้นี้ ล้วนเป็นที่ประจักษ์แจ้งและก่อให้เกิดสำนึกซาบซึ้งอยู่ในใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า และผองพระสกนิกรชาวไทยเสมอมา วันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชาวไทยทุกคน ที่จะได้ร่วมกันแสดงออกถึงพลังแห่งความจงรักภักดี ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงเป็นประดุจแม่แห่งแผ่นดิน และเป็นศูนย์รวมดวงใจของปวงชนชาวไทยทั้งชาติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำพระสกนิกรทั้งหลาย ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย
และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล
และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล
ตลอดทั้งพระสยามเทวาธิราช
ตลอดทั้งพระสยามเทวาธิราช
โปรดอภิบาลประทานพร
โปรดอภิบาลประทานพร
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเจริญพร้อมสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล
ทรงพระเจริญพร้อมสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
ปราศจากโรคาพาธและภัยพานทั้งปวง
ปราศจากโรคาพาธและภัยพานทั้งปวง
พระเกียรติยศเกิดไกลแผ่ไพศาล
พระเกียรติยศเกริกไกรแผ่ไพศาล
สถิตยิ่งยืนนาน
สถิตยิ่งยืนนาน
เป็นฉัตรแก้วร่มเกล้า
เป็นฉัตรแก้วร่มเกล้า
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
และพ้องพระสกนิกรตราบกาลนิรันดร์
และของพระสกนิกรตราบกาลนิรันดร์
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายความเคารพ พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตรงหน้า วิทยา ผู้ร่วมพิธี
เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกลับหลังหันนะคะ ร่วมกันร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทยค่ะ
โอเคครับเพลงไปครับ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
และทั้งหมดนี้ก็คือพิธีจุดเทียนถวาย
เมื่อสักครู่นี้นะคะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีได้นำจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล นำร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีพระแม่ไทยค่ะ
ซึ่งในค่ำคืนนี้นะคะเราจะเห็นแสงเทียนจากประสบนิกรที่สว่างไสวไปทั่วประเทศต่างพร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและประสบนิกรต่างพร้อมใจกันขอพลานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลอีกทั้งพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าโปรดอภิบาลรักษาให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญพระเกียรติคุณแผ่ไพศาลสถิตเป็นมิ่งขวัญชาวประชาสืบไป
สำหรับการถ่ายทอดสดพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิม